วิเคราะห์ฟุตบอล ยี่สิบ มีนาคมเป็นศึกฟุตบอลเอลกลาซิโก้ระหว่างราชันชุดขาวเรอัลมาดริดเปิดบ้านรับการมาเยือนของเจ้าบุญทุ่มบาร์เซโลนาคู่นี้จะลงเตะในช่วงดึกของวันอาทิตย์ที่ ยี่สิบ มีนาคมเวลาตีสามตรงที่สนามซานติอาโกเบร์นาเบวกรุงมาดริดประเทศสเปน เรอัลมาดริดลูกทีมของคาร์โล อันเชลอตติออกตัวในบอลลีกปีนี้ได้อย่างร้อนแรงเดินหน้าไล่เก็บแต้มตั้งแต่ช่วงเปิดซีซั่นตุนยาวมาจนถึงช่วงกลางแบบแทบไม่มีข้อผิดพลาดก่อนหน้านี้ไม่กี่เกมมีออกอาการสะดุดเล็กน้อยทำแต้มหล่นไปบ้างแต่หลังจากได้ตัวแบกกลับมาฟอร์มก็กลับมาเข้ารูปเข้ารอยเหมือนเดิมโอกาสครองบัลลังก์ในบั้นปลายมีสูงหากไม่พลาดตกม้าตายเองแบบหน้าเข็กกะโหลกจุดเด่นคือเกมรุกที่มีจังหวะจบสกอร์ที่เฉียบคมใช้โอกาสไม่เปลืองแต่จุดบอดเป็นเกมรับที่มักจะมีความผิดพลาดส่วนบุคคลเกิดขึ้นบ่อยครั้งสภาพทีมเกมนี้สมบูรณ์ ร้อยเปอร์เซ็นต์ ไม่มีตัวผู้เล่นบาดเจ็บหรือติดโทษแบนจะนำทัพโดยคาริมเบนเซม่าดาวยิงตัวเก๋าที่ยิ่งแก่ยิ่งเก่งขึ้น ห้า เกมหลังสุดของเรอัลมาดริด ชนะ ห้า นัดรวด บาร์เซโลนาภายใต้การคุมทัพของชาบีเอร์นันเดสเข้ามารับงานต่อจากโรนัลด์คูมันที่พาทีมโชว์ฟอร์มได้อย่างย่ำแย่ในช่วงต้นซีซั่นทำแต้มหล่นหายไปมากมายหลังจากใช้เวลาปรับปรุงทีมแบบค่อยเป็นค่อยไปผ่านช่วงที่แก้ไขหลายๆอย่างมาแบบยากลำบากพอได้เสริมทัพเพิ่มเติมผลงานของทีมก็ดีขึ้นอย่างชัดเจนเกมรุกมีการเข้าทำที่หลากหลายการครองเกมต่อบอลแบบเท้าสู่เท้าเริ่มเป็นผลขาดแค่เรื่องความคงเส้นคงวาของฟอร์มเท่านั้นที่วันไหนจะฝืดก็ช็อตไปดื้อๆความพร้อมเกมนี้จะขาดซามูเอล อุมตีตี้ อเล็กซ์บันเด เซอร์กี้โรแบโตและอันซูฟาติที่ยังไม่หายจากการบาดเจ็บจะนำทัพมาโดยเฟอร์รานตอเรสแนวรุกฟอร์มร้อนที่กำลังเล่นได้อย่างเข้าฝัก ห้า เกมหลังสุดของบาร์เซโลนาชนะ สี่ นัดเสมอ หนึ่ง นัด เรอัลมาดริดเกมนี้ได้เล่นในรังก็จริงแต่การเจอกับคู่อริตลอดกาลย่อมไม่ใช่งานง่ายอย่างแน่นอนคงพยายามเน้นเกมรับแบบรัดกุมแล้วค่อยบุกตามจังหวะเกมไม่เร่งมากจนเกินพอดีส่วนทางบาร์เซโลนาออกมาเยือนแบบมีหวั่นๆเล็กน้อยต้องพยายามมีแต้มกลับออกไปเพื่อต่อลมหายใจในการลุ้นไปที่บอลยุโรปคงมาเน้นต่อบอลสู้ตามสไตล์แล้วอาศัยความสามารถเฉพาะตัวของผู้เล่นแนวรุกหวังปล่อยมาน็อกแบบโป้งเดียวจอด สถิติการเจอกันห้านัดหลังสุดของทั้งสองทีมเรอัลมาดริดชนะไปสี่นัดเสมอกันไปหนึ่งนัด ราคาเปิดมาให้ทางเรอัลมาดริดเป็นฝ่ายต่อครึ่งลูกอ่านทางจากการไหลของน้ำแล้วเหมือนว่าใจของนักลงทุนจะเทไปบอลรองไม่น้อยเพราะว่าผลงานกำลังน่ารักน่ารุ้นมีแววดีขึ้นเรื่อยๆทุกเกมแนวต้านเปิดมาแรงไม่น้อยเหมือนจะมีอะไรแปลกทั้งที่เป็นบอลสูสีสามหน้าดูทรงแบบนี้เจ้าบ้านราชันชุดขาวดูมีภาษีดีกว่าพอตัวดังนั้นคู่นี้ต่อเรอัลมาดริดแบบพอได้ลุ้นวัดใจบอลต่อกันไปเพราะบอลคู่นี้อะไรก็เกิดขึ้นได้ประตูเดียวอาจตัดสินเกมได้เลย